ไทยทีวีสีช่อง 3 ครอบครัวละคร ภูมิใจเสนอ วิก 3ยามบ่าย ร้องเล่นเต้นคุย เครื่องสำอางมิสทีน
Baby, it's hard when you feel
นะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการวิกสามยามบ่าย
ร้องเล่นเต้น
เต้น
น้ำไหลที่ตา แต่เจ็บที่หัวใจ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
วันนี้ทุกๆคนน่ารักมากๆเลยนะครับผมเชื่อว่าน้องสาวผมอีก3คนนะครับที่กำลังรอคอยทุกๆคนอยู่ถ้าเขาออกมาแล้วยังไง กรี๊ดดังๆนะครับขอต้อนรับเลยนะครับผม ทับทิมมะปางใบเฟิร์นครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่น้องนั้นแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมาเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมได้สักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่มาทำให้ประทับใจทุกที
ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
รักเธอหมดใจ
แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอเธอหากว่ายังรั้นไม่ฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักวัน เธอหากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกัน
อย่านะ
บอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะจะบอกไว้ก่อนเลยนะ อย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้จัก บอกว่าอย่าน่ารักบอกว่าอย่าน่ารักอยากจะทำอะไรห้ามหมด เธอหากว่ายังรั้นไม่ฟังที่พูดมาก็ลองมาจ้องตาสักวัน เธอหากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกันอันนี้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบหรอก แต่ถ้าหากว่าคิดตรงกัน และถ้าหากคุณนั้นพอมีใจ บอกกันหน่อยให้รู้บอกกันหน่อยได้ไหมอยากจะเอาอะไรให้หมด บอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะจะบอกไว้ก่อนเลยนะ อย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้จัก บอกว่าอย่าน่ารักบอกว่าอย่าน่ารักอยากจะทำอะไรห้ามหมด เธอหากว่ายังรั้นไม่ฟังที่พูดมา ก็ลองมาจ้องตาสักวัน เธอหากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกันอันนี้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบหรอก แต่ถ้าหากว่าคิดตรงกัน และถ้าหากคุณนั้นพอมีใจ บอกกันหน่อยให้รู้ก็บอกกันหน่อยได้ไหมอยากจะเอาอะไรให้หมด บอกกันหน่อยให้รู้ก็บอกกันหน่อยได้ไหมอยากจะเอาอะไรให้หมด
หนักสุดเนี่ยก็คือเอาตุ๊กแกที่แบบใหญ่ๆตัวนี่แบบนอนมานี่โอ้โหเต็มมืออย่างเงี้ยไม่รู้ไปปีนเก็บมาจากไหนนะฮะ
เขาบอกว่าฟิล์มวิ่งไปที่รถแล้วปิดรถตู้แล้วก็
ใช่ใช่เอ้ย
และขอต้อนรับทีมนักแสดงจากละครเรื่องแผนร้ายพ่ายรักกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
มีใครเข้าฉากกับน้องอเล็กแล้วก็เจอแบบว่า น้ำกระเด็นใส่ไหมฮะเหงื่อกระเด็นใส่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีด้วยเหรอ
มีเล่นฉากดราม่ากันค่ะ
บ้า
<laughs> ก็มีฉากดราม่าแล้วทีเนี้ยหนูต้องเป็นคนที่แบบเหมือนร้องไห้ใช่ไหมคะก็รู้สึกแบบวันนั้นเล่นเก่งมากคือน้ำเต็มหน้าเลยเปล่าเงยหน้าไปเหงื่อคนนี้ค่ะเต็ม
อ๋อ
เดี๋ยวเวลาน้องก็เล่าได้ลมมากเลยมันก็แค้นมากแต่ก็พูดไม่ได้เนาะตอนถ่ายนี่แบบว่ากระเด็นใส่แล้วไงฮะ happy
ฟินฟิน
อ๋อฟิน
ฟิน
ไว้
เอาละค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆนะคะให้กับนักแสดงจากละครเรื่องแผนร้ายพ่ายรักค่ะ
และแน่นอนนะครับขอเสียงดังๆให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยครับ และผู้จัดหน้าใหม่ไฟแรงมากๆอย่างคุณเอิญขอเสียงคุณเอิญด้วย
และอย่าลืมนะคะติดตามชมละครแผนร้ายพ่ายรักได้ทุกวันจันทร์อังคารเริ่มจันทร์นี้ 18 มีนาคมนี้หลังสีสันบันเทิงค่ะ
และสัปดาห์หน้านะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสัปดาห์หน้าเราจะมีความสุขแบบติดขอบเวทีนะครับจากละครเรื่องไหนมาให้กับคุณผู้ชมนะครับก็ติดตามได้ในรายการวิก3ยามบ่ายนะครับร้องเล่นเต้นคุยขอบคุณมากวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ